หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะหนีบเลขอะไรคะ
เลขเก้า
เลขเก้า เลขเก้าง่ายไหม
ง่าย
เก้า ใช่ค่ะ ถูกต้อง อันนี้ง่ายที่สุดในโลกเลย บอลลูน เป็นบอลลูนยักษ์ใหญ่มาก มีเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่ง <laughs> อะน้อยไหม น้อยหรือเยอะเนี่ยหนึ่ง
น้อย
น้อย น้อยนิดเดียว โอเค อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สาม เลขสาม อยากอยากนะ โอเค สุดท้ายค่ะ เยอะมากเลยค่อยๆนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดจริงป่ะ เอานับพร้อมกันใหม่สิ
หนึ่งสองสามสี่
สี่ ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ด
เจ็ดแปด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดมี
หนึ่งนำหนึ่ง
หนึ่งนำหนึ่ง
หมดแล้ว
หมดแล้ว